สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการฟ้าวันใหม่นิวส์นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเปิดหน้าจอ นะฮะขอไปท่านผู้ชมนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
ก็ต้อนรับนะฮะรายการนี้ก็เป็น
ทุกเช้าวันอาทิตย์กับวันเสาร์
วัน วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ
นะฮะ
เวลาก็ประมาณเกือบเกือบเจ็ดโมงครึ่ง ไปถึงประมาณเกือบเกือบเก้าโมง
ครับ
นะครับ ก็โดยประมาณ
วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มกราคมนะครับก็เป็นวันกองทัพไทย
ครับวันที่สิบแปด
แล้วก็วัน กองทัพบกด้วย
กับวันกองทัพบกไทย แล้วก็วันกองทัพไทย ครับ
นะฮะ สิบแปด
ก็
มกราคมเมื่อก่อนเนี่ยถ้าจำไม่ผิด วันกองทัพเนี่ยจะอยู่โน่นยี่สิบห้า มกราคม
กับ
นะ
ตอนหลังนี่เลื่อนมา
ตอนหลังก็เลื่อนมานะฮะ
ครับ
นี่เราหน้าขาวไปหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
<laughs> อ่ะครับ ก็วันกองทัพไทยเนี่ยก็จะเป็นวันที่ โดยการยึดถือเป็นวันที่ระลึกในวาระที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชของพม่านะ
ครับ
โดยจะถือเอาวันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปีเป็นวันกองทัพไทยนะครับ เนื่องจากเป็นการคำนวณจากเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์นะครับที่ระบุว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยทรงกระทำยุทธหัตถีในวันจันทร์ แรมสองค่ำเดือนยี่ปีมะโรงจุลศักราช เก้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับซึ่งมาคำนวณแล้วเนี่ยนะครับก็ได้ตรงกับวันที่ สิบแปด มกราคม พศ สองพันห้าร้อย สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ขออภัยนะครับแต่บางตำราก็เป็นบอกว่าเป็นปีพศ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นวันกองทัพไทยก็จะมีกิจกรรมของกองทัพนะครับวันนี้ก็จะ มี จัดพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณต่อธงชัยเฉลิมพลนะครับของหน่วยทหารทั่วประเทศนะครับ แล้วก็พิธีส่วนกลางเนี่ยก็จะจัดขึ้นที่กรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์นะครับที่บางเขนนะครับก็จะมีพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรนะครับซึ่งขณะนี้ก็เป็นผู้บัญชาการทหารบกอยู่ไปเป็นประธานด้วยนะครับ
อันนี้คือวันกองทัพบกนะแต่ในส่วนของกองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ยนะคุณภาคภูมิ
ครับ ครับ
นะพล เอกวรพงษ์สง่าเนตรผู้บัญชาการทหารสูงสุดอีก
ครับ
นวลท่านก็ทำพิธีรำลึกอยู่ที่ อนุสรณ์สถานแห่งชาติคุณรู้จักไหมอยู่ตรงไหนนี่
ครับอนุสรณ์สถานแห่งชาติ
อนุสรณ์สถานแห่งชาติสร้างสมัย พลเอกสายหยุดเกิดผลเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดนานแล้วนะริเริ่มเอาไว้
โอ้ ครับ
แล้วต่อมาก็สร้างเสร็จอยู่ตรงโน้น เลยดอนเมืองไปฮะ
อ๋อครับครับครับ
นะ นั่นแหละ
ไม่เคยไปแต่เคยเคยเห็นป้าย
ก็จะมีพิธีรำลึกที่ที่โน่นนะฮะ
ครับ
ส่วนที่กองกรมทหารราบที่สิบเอ็ด
ก็เป็นของกองทัพบก
นะ อันนี้กองทัพบกนะก็จะจัด คืออลังการเหมือนกันแหละนะฮะ
ครับ
มียี่สิบกองพันก็มาสวนสนามกัน
ครับ
อันนี้ที่ก็ย่านบางเขนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกที่หนึ่งที่ต้องโฟกัสไปก็คือที่ กองพลทหารราบที่เก้า
โอ้ผลเก้าที่เมืองกาญนะครับอืม
ที่เมืองกาญ นะฮะ ที่เมืองกาญที่เมื่อกี้นั่นแหละฮะที่คุณเกริ่นนำว่าการทำยุทธหัตถีนี่นะฮะในประวัติศาสตร์นี่
ครับ
ก็เถียงกันอยู่สองสถานที่นี่แหละ
ครับ
ว่าอยู่ที่อำเภอดอนเจดี
ที่สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
ครับ
สุพรรณบุรีมีตานี่เป็นโลโก้นั่นเลยนะทำยุทธหัตถีนะ
โอ้ครับ
ตาจะตาประจำจังหวัด
อันนี้เป็นเป็นการระบุจากประวัติศาสตร์ทางกรมพระยาดำรงราชานุภาพท่านกำหนดแต่เดิม
ใช่ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งก็คือที่ตำบลดอนเจดีเหมือนกัน
โอ
อำเภอพนมทวน
้ จังหวัดกาญจนบุรี
กาญจนบุรีซึ่ง
ครับ
ค่ายสุรศรีของกอง
ผลเก้า
ของกองพลทหารราบที่เก้า
ครับ
นะก็อยู่ที่เมืองกาญนั่นแหละ
อืม
ตรงโน้นเขาก็จะมีการจัดงานที่ยิ่งใหญ่เหมือนกัน
ครับ
เอาเป็นว่าคือ กองทัพของไทยนะ จากกองทัพบกเรืออากาศหรือแม้กระทั่ง กองทัพที่สี่
ครับ
ก็คือตำรวจนะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นอะไรสถาบันที่ทรงคุณค่า
อืม
สำหรับประวัติศาสตร์ไทยนะก็
ครับ
เป็นกำลังใจให้กับ ทหารหาญให้กับกองบัญชาการ
ครับ
กองทัพไทยในวันนี้นะฮะ
ครับวันนี้หลายคนนอกจาก เหล่าทัพแล้วเนี่ยนะฮะ ประชาชนธรรมดาหลายคนนะพี่สำราญก็ไปที่สุพรรณบุรีเหมือนกันนะ
ครับ ฮะ
ผมฟังฟังหลายคนก็อยากจะไปสักการะ นะครับ อนุพระบรมอนุสาวรีย์พระนเรศวรมหาราชเหมือนกัน
อืม
นะครับก็ถือว่าเป็นวันที่สำคัญของประวัติศาสตร์ไทยอีกวันหนึ่งนะครับ
สองหนึ่งสามห้า
ครับ
นะพศนี่สี่ร้อยกว่าปีมาแล้ว
ครับ
สี่ร้อยยี่สิบสาม
อืม
นะฮะ ยุทธหัตถี
ครับ
นานมาแล้ว
อืม
แต่ประเทศไทยนั้นมันเกือบ สองพัน ปีแล้วนะ
ครับถ้าไปนับกันตั้งแต่ประวัติศาสตร์หลักนะประวัติศาสตร์ที่เป็นกระแสหลักที่เราร่ำเรียนกันก็ตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย
อืม
นะครับ
แต่ว่านั่นแหละฮะก็คือแล้วก็ที่ผ่านมาคือ สถาบันพระมหากษัตริย์กับกองทัพเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันเพราะว่า
กับ
พระมหากษัตริย์ของเราเนี่ยคือเป็นจอมทัพ
อืม
ปัจจุบันก็ยังเป็นจอมทัพไทยอยู่
จอมทัพไทย
ถึงแม้สถานการณ์จะเปลี่ยนไปแต่โดยรัฐธรรมนูญเนี่ยก็
กับ
นะก็ยังยังทรงเป็นจอมทัพไทยอยู่
อืม กับอืม
แล้วก็สมเด็จพระนเรศวรมหาราชอย่างเนี้ยก็ถือเป็นกษัตริย์ไทย
กับ
นะเป็นนักรบ
กับ
พระเจ้าตากสิน
กับ
พระพุทธยอดฟ้าใครต่อใครนี่นะฮะ
กับ
นักรบทั้งนั้น
อืม
นะฮะ
กับก็เป็น
ดังนั้นนี่
สถาบันที่ทำให้ประเทศเรายั่งยืนมาถึงบัดนี้ได้
มันเลยมีคำกล่าวว่ายุคใดสมัยใดที่กองทัพอ่อนแอนี่
กับ
จะทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์นี่อ่อนแอไปด้วย
โอ้
มันเพราะมันเป็นหนึ่งเดียวกัน
กับ
นะฮะ อันนี้ก็คำกล่าวนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะ
กับยังใช้ได้อยู่
อ่าทุกวันนี้กอง
แต่ก็ก็สะท้อนความเป็นจริงอย่างนี้อยู่
ใช่
กับ
ทุกวันนี้กองทัพก็ไม่ได้ถึงอ่อนแออะไรนะฮะ
กับ
สถาบันพระมหากษัตริย์ก็นะฮะก็ยังคงเข้มแข็งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยอยู่
กับ
แต่ก็มีอยู่จำนวนนิดๆหน่อยๆนะที่ยังคง
กับ
ไม่เลิกรา
อืม
เป็นศัตรูกับคนไทย
เป็นศัตรูกับคนไทยเลย
แน่นอน
ครับ
นะคนที่จับจ้วงล่วงละเมิดสถาบันนี่เป็นศัตรูกับคน้ไทย
โอ ครับครับ
นะฮะ ไปอยู่ที่ไหนคนไทยไม่ยอมหรอก
ข่าวข่าววันนี้ก็มีอยู่นะข่าวข่าววันนี้ก็มีอยู่เรื่องที่สอดคล้องกับที่พี่สำราญพูดถึงนะที่นู่นพี่สำราญโอ๊กแลนด์
มีอยู่ เรื่องของนายตั้งนายเอกกับเอกอะไรนะ
เอกภพเหลือขอ
เหลือรา
อ๋อเหลือลานามสกุลผิดครับอืม
อืม อืม ยังไงฮะ
ครับก็ตอนนี้เนี่ยนายเอกภพไปอยู่ที่ไหนล่ะ
ในไทยโพสต์มีนะ
ครับอ่า
ในไทยโพสต์นี่ข่าว ข่าวล่างๆข่าวนำนะฮะ
ครับ
เจอด่าเจ็บตั้งลิ้นพัน
<laughs> ตั้งลิ้นพัน
นายตั้งคือนายเอกภพนะ
นะครับ ครับอืม
แถไม่ชอบไอ้แมวอีปูโทษนะฮะ
อืมอันนี้เป็นคำของคุณนายตั้งนี่เองนะครับอ่า
อันนี้ อ่า อ่าขออภัยที่อ่านอย่างนี้เพราะว่าเป็น
ครับ
ไทยโพสต์เขาเอามาจากคำพูดของนายตั้งนี่แหละนะฮะ
ครับ
โดยข่าวนะฮะบอกว่า ตั้งอาชีวะเจอดีถูกสาวไทยสั่งสอนกลางเมืองโอ๊กแลนด์
โอ๊กแลนด์เหรอ
นะแก้ตัวลิ้นพันไม่ได้ชอบโทษนะฮะไอ้แมวอีปู
ครับ
แต่เป็นฝ่ายประชาธิปไตย สรรเสริญนี่เสไก่อูนะ
ครับ
ข้องใจนิวซีแลนด์โตโตกันแล้ว <laughs> น่าจะ เข้าใจคนที่หนีไปว่าทำร้ายคนไทยทำร้ายหัวใจคนไทยอย่างไร
ครับ
นะ
ครับ
ไปเอาตามนี้แหละฮะ
ครับใครได้อ่านก็นั่นเมื่อวานเนี่ยก็เนี่ยแหละฮะก็มีคนไทยสาวไทยใจกล้าคนหนึ่งเนี่ยไปเจอนายตั้งเนี่ยแหละที่โอ๊กแลนด์แล้วก็เข้าไปต่อว่าก็เถียงกัน
เดี๋ยวเรา ใช่เดี๋ยวช่วงหน้านะจะให้ดูคลิปนิดๆหน่อยๆนะฮะ
ครับ อ่าครับแล้วก็ที่ท่านพลตรีสรรเสริญพูดเนี่ยนะครับพูดเนี่ยผมชอบมากพี่สำราญ
ว่า
ตอนท้ายเนี่ยพลตรีสรรเสริญท่านยกตัวอย่างด้วยนะ ว่าถ้ามีใครไปทำร้ายคนที่นู่นที่ประเทศนู้นแล้วก็หนีมาประเทศเราแล้วเราเพิกเฉยเนี่ยเขาจะรู้สึกอย่างไร
ครับ
อืมนะครับ
อ่ะทีนี้เราก็มาดูข่าวสารบ้านเมืองโดยภาพรวมผ่านหน้าหนังสือพิมพ์
ครับ
รายวันเช้าวันนี้เช้าวันอาทิตย์นะคุณโอ
ครับ ครับ
ก็ ข่าวนี่ผสม คละเคล้ากันหลายรสชาติมากนะ มีทั้งข่าวดาราเจ้าสัวข่าวพระ
ครับ
ข่าวปู
กับกับปูด้วยเหรอ
ข่าวปู
พี่สำราญหมายถึงว่าตอนนี้เนี่ยปูดองที่ใส่ส้มตำเนี่ยก็อาจจะติดโรคอหิวาเทียม
ถูกต้องแต่มีปูคนด้วยนะ
อืม <laughs> ไปโผล่ที่นู่นนะมีรูป
อ่านะ
นะครับมีภาพหลายๆฉบับเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะครับว่า
เอาข่าวเจ้าสัวก่อนนะคุณโอ
ปูไปโผล่ที่ไหน
เอาข่าวเจ้าสัว
เอาไปที่ไทยรัฐครับ ไทยรัฐ หัวข้างบนเลยนะครับ ไทยรัฐบอกว่า ตั๊ก แล้วก็ขีดนะครับบุญชัย ตั๊กบุญชัยโวย ถูกปลอมลาย เผยแพร่ข่าวเตียงร้าวแอบซื้อรถยนต์ให้สาวอื่น โร่แจ้งตำรวจให้เอาเรื่องนะครับเจ้าสัวบุญชัยพร้อมตั๊กบงกฎส่งตัวแทนเข้าแจ้งความร้องทุกข์ตำรวจแล้ว กรณีถูกปลอมโปรแกรมไลน์นำข้อความว่ามีปัญหากับสามีออกเผยแพร่จนฮือฮาไปทั่วโซเชียลมีเดีย
อืม
นะครับ ยืนยันข้อความที่เผยแพร่เป็นเท็จทั้งหมด เจ้าสัวหมื่นล้านยันทำงานเกือบทุกวันที่เหลือก็ทำสมาธิและเลี้ยงลูก
อืม
ประกาศดำเนินคดีคนที่ปลอมลายและผู้ที่นำข้อความไปเผยแพร่ต่อให้ถึงที่สุดเลยนะครับนั่นมีภาพมีภาพอยู่ข้างๆนะครับ
โอเค เอาอีกเอาอีกสักฉบับแล้วกันนะ
ครับ
ข่าวเจ้าสัวเนี่ยนะฮะเพราะว่าหลายฉบับก็ลงหมดแล้วฮะ
ครับ
เดลินิวไทยรัฐนะฮะ
ครับ คมชัดลึก
เอ่อ คมเอาคมชัดลึกแล้วกันอีกสักฉบับนะฮะ
ครับ อ่า
คมชัดลึกนี่ก็ลงภาพเดียวกันแหละฮะ
ครับ
ภาพที่ว่าก็คือภาพที่คุณอภิรัตน์ อภิวัฒน์รัตนนาคินนะนี่คนใต้นะนี่
ครับ ครับคนนครนี่แหละ
นะนี่นี่เมื่อก่อนเรียนเตรียมทหารตอนหลัง
ครับตอนหลังเรียนไม่จบมึงเรียนทหาร
<laughs> ก็เปลี่ยนเข็มชีวิตมาเรียนรามเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนสายเปลี่ยนสายครับ
นะ เคยก็เคยทำงานร่วมกันกับผมที่ร่วมด้วยช่วยกันสมัยโน้นนานมาแล้ว
ครับ ครับก็เป็นที่รู้จักพี่อภิวัฒน์เนี่ยก็เป็นคนดังใน
ภาพก็คือเนี่ยนายอภิวัฒน์รัตนนาคินตัวแทนผู้รับมอบอำนาจของนายบุญชัยเบญจรงคกุล
น้องๆอยู่
เข้าแจ้งความกรณีนางสาวบงกฎเบญจรงคกุล บงกฎเนี่ยคุณตั๊กใช่ไหม
กับตักบงกฎ
<laughs> ภรรยาถูกปลอมบัญชีโปรแกรมไลน์ทำให้เกิดความเสียหายที่สน.คันนายาว เมื่อเมื่อวานนี้วันที่สิบเจ็ด
ครับ
ส่วนพาดหัวก็บอกว่า นะ เจ้าสัวฉุนลายเก้ป้ายสียันเอาเรื่องถึงที่สุดตั๊กเชื่อไม่มีนอกลู่ นะสามีกลับบ้านทุกวัน แล้วก็คิกเกอร์ข้างบนบอกว่าบุญชัยปัดมีกิ๊ก ส่งตัวแทนแจ้งความ
ครับ
ก็คุณส่งนี่แหละคุณอภิวัตไปนะฮะ
ครับ ครับก็เป็นตัวแทนของเจ้าสัวบุญชัยกับภรรยานะครับก็จริงๆก็มีคนปลอมโปรแกรมไลน์เนี่ยแหละถ้าใครไปเห็นโปรแกรมไลน์นะตักบงกฎภาษาอังกฤษนะตัว
อ่า
T ตัวใหญ่แล้วก็ เอ เค ตัวเล็กแล้วก็ B ตัวใหญ่ O N G K O T ตัวเล็กนี่เป็นเป็นลายเก๊นะเป็นลายเก๊ลายปลอมลายจริงขุนของคุณตั๊กเนี่ยเขาเป็นก็เป็นตัวใหญ่หมดเลยเรียงกันแล้วก็กดเนี่ยตัวท้ายเนี่ย เค โอ ดี ไม่ใช่ เค โอ ที นะครับ
อ๋อคือไปสร้างนะบัญชีใหม่
ไปสร้างลายใหม่ขึ้นมาแล้วก็ไปสื่อสารกันว่าเป็นคุณตั๊กเนี่ยไปบ่นว่าเจ้าสัวเนี่ยไปมีกิ๊กซื้อรถให้สาวอื่นญาติของเจ้าสัวก็ไม่สนใจเรื่องนี้เลยอันนั้นปลอมแล้วก็พอปลอมเสร็จก็เอาไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดียต่างๆนานาอีก
อ่า
เจ้าสัวเห็นเข้าก็ไม่ไหวละไม่ไหวละอย่างเงี้ย
ผมมีเพื่อนอยู่คนนะมันก็อาจจะโลเทคนิดหน่อยนะ
ครับ
เนี่ยเขาไปสร้างลายเก๊อย่างเงี้ยนะ
ครับ
โอ้โหบ้านแตกเลยคุณโอ้
โอ้โหครับครับ
นี่ผมภาวนาผมใครจะมาทำผมนะ
อืม
ผมแก้ไม่เป็นนะ
<laughs> รัฐธรรมนูญฉบับที่กำลังร่างอยู่นะพี่สำราญนะเขามีบทบัญญัติเรื่องนี้อย่างชัดเจนขึ้นกว่าเดิมด้วยนะ
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของพวกนี้เนี่ยครับการไปปลอมเป็นคนอื่นในโซเชียลมีเดียแล้วไปสร้างความเสียหายหรือไม่สร้างความเสียหายก็ตามเถอะไปปลอมเขาเนี่ยนะมีความผิดหนักนะ
จริงๆในพรบคอมพิวเตอร์ปีห้าหนึ่งนะ
ครับ
ที่ออกมายุคสนช ครั้งกันโน้นเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันก็มีความผิดแบบนี้อยู่นะฮะ
ครับ
นี่เนี่ยเขาไปฟ้องฟ้องกันใช้พรบนี่แหละ
นี่เขาฟ้องคณะยาวแล้วแล้วเดี๋ยวเขาจะไปทางนู่นเลยพี่สำราญทางสอบสวนกลางนู่นปอทนู่นก็จะเล่นต่อนะครับอ่ะ
อ่า อ่ะต่อไปไปเรื่องปูเลย
ครับ
เอาปูดองหรือปูคนก่อนนะฮะ
อ่าปูปูไหนล่ะ
ฮะ
เอาปูยิ่งลักษณ์นี่แหละ
เอาปูคนเลยนะ
ปูคนเลยแหละนะครับเอาไปเดลินิวก่อนก็ได้นะครับ วันนี้พาดหัวส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้นะนะครับ พาดหัวเดลินิวบอกว่า ปิดคดีจำนำข้าว ยี่สิบสอง มกราคม ยิ่งลักษณ์ยังลังเลแถลงต่อสนช สี่อดีตรัฐมนตรีแก้เกมนอกสภาทำคลิปเผยแพร่ผ่าน YouTube นะครับ ยิ่งลักษณ์ลังเล ยี่สิบสอง มกราคมแถลงปิดคดีถอดถอนอดีตแล้วอดีตเสียรัฐมนตรีนะครับโล่ทำคลิปตอบคำถามสนช สามสิบห้า ประเด็น กรรมาธิการซักถามเหน็บข้อสอบไม่รั่วไม่มีโพยให้ท่องเลยชิ่งหนี พรรคเพื่อไทยสักครู่นะครับ พรรคเพื่อไทยแฉยุทธศาสตร์เจ็ด แปด เก้าล้มรัฐบาลปูตามไล่ล่าทำลายเพื่อไทยไม่สิ้นเตือนระวังรัฐประหารเสียของนะครับด้านวิษณุเชื่อหลังคลอดรัฐธรรมนูญการเมืองเดือดเชื่อมีคนจ้องลองของจี้สนชเร่งคลอดกฎหมายลูกคุมม็อบยันรัฐบาลไม่ยุ่งถอดถอนด้านประชาธิปัตย์เตือนให้ระบบเตือนใช้ระบบเลือกตั้งเยอรมนีประเทศกลับสู่ความขัดแย้งอีกรอบอธิบดีปคมั่นใจสอบโรงเรียนในสอบโรงเรียนในอำเภอโปร่งใสนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็ไปอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็มี พระสุเทพเตือนปูแมวมวลมหาประชาชนพร้อมแลกทุกอย่างเพื่อชาติเหน็บแมวกิเลสครอบงำนี่เป็นเป็นเดลินิวซึ่งสไตล์ของเดลินิวกับไทยรัฐเนี่ยเขาคล้ายกันพี่สำราญ
ก็
ก็รวมมาทุกเรื่องมีสอบในอำเภอด้วยเมื่อกี้
ก็ก็เดี๋ยวนี้ก็รวมคล้ายๆกันทุกเล่มแล้วฮะ ก็คือยำใหญ่ใส่สารพัดนะฮะ
นะครับ
คือโหมดการเมืองก็ยำไปเลยในข่าวเดียวกันนะฮะ
อืมนะครับ
แล้วก็หยิบบางประเด็นมาพาดหัว
ครับ
เอาแนวหน้านะค่ายวิภาวดีเหมือนกันนะฮะ
ครับ
แนวหน้าก็เรื่องปูนี่แหละสมุนแมว แก้เกมสนช แถแทนปูแถแทนปู
แถ
ตอบจำนำข้าวลง YouTube
ครับ
กิติรัตน์นำทีมแก้ต่างเองพรเพชรนัดโหวตถอดถอนปูนิคมขุนค้อนยี่สิบสามมกราคมนี้
ครับ
นะยี่สิบสองนี่ เดี๋ยววันอาทิตย์นี่วันอะไรเนี่ย สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสามวันศุกร์เหรอ
ยี่สิบสามวันศุกร์ครับยี่สิบเอ็ดเนี่ยยี่สิบเอ็ดเนี่ยเขาจะนัดปิดคดีของ
อ๋อ
คุณสมศักดิ์คุณนิคมก่อน
ครับ
ยี่สิบสองเนี่ยก็เป็นคุณยิ่งลักษณ์พอยี่สิบสามเนี่ยช่วงเช้าช่วงบ่ายเนี่ยก็จะไล่ไปทั้งสาม สามวาระเลยทั้งสามคนเลยในการลงมติถอดถอนนะครับ
แล้วแล้วคุณโอได้ดูใน YouTube บ้างอย่างที่เขา แก้ตัวผ่าน YouTube เนี่ย
ผมที่จริงนี่เมื่อกี้เนี่ยอ่าน เดลินิวเนี่ยบอกว่าสี่คนนะที่จริงมีห้าคลิปห้าคนนะครับ
อ๋อ
ก็มีคุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลคุณโต้งกิติรัตน์ คุณยันยงพวงราชคุณธนุศักดิ์เล็กอุทัยคุณวราเทพรัตนากร
อืม
นะครับก็อัดเทปมาแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยผมที่ได้ดูเต็มๆเนี่ยเฉพาะของคุณนิวัฒน์ธำรง นะครับแต่ละคนเนี่ยยาวมากพี่สำราญ
อ่ะ เดี๋ยวถ้ามีเวลา
ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ
ในช่วงหน้านะจะเอามาให้ดูสักนิดหนึ่งว่า
ครับทีนี้เรื่องข่าวการเมืองข่าวนี้เนี่ยผมอยากให้ไปดูภาพ หน้าหนึ่งที่มติชนซะหน่อย นะครับเข้าใจว่าไทยโพสต์ก็มี
ฮะ
ภาพข้างล่างนะใครตามหาปู
เดี๋ยวเดี๋ยว เอานี่ก่อน
อ่าไปไทยโพสต์ก่อนก็ได้นะครับ
นะฮะ ไทยโพสต์ก่อนแล้วค่อยไปดูภาพนะ
ครับ
ไทยโพสต์เนี่ยเรื่องของคุณปูเนี่ยนะฮะ พาดหัวบอกว่า โถ แล้วก็มีเครื่องหมาย
ตกใจ
ตกใจเนี่ยเขาเรียกเครื่องหมายอะไรภาษา
ครับ ถ้าผิดขออภัยนะใช่อัศเจรีไหม
ฮะ
ไม่ใช่
ใช่มั้งใช่มั้ง
<laughs> ผมก็
ใช่เหรอ
ชักจะไม่แน่ใจ ถ้า <laughs> ท่านผู้ชมมีความรู้เรื่องนี้ก็ช่วย เอส เอ็ม เอส มาบอกหน่อยนะครับ
พวกเราเนี่ยเรียกว่าเครื่องหมายตกใจกันจนลืมว่าเขาเรียกนะเครื่องหมายอัศเจรีใช่ไหมโถคิวเที่ยวแน่น
ครับ <laughs> ครับน่าจะอย่างนั้น
ยิ่งลักษณ์โผล่พาลูกไปเขาใหญ่
อืม
สมเจตชี้คสช.รับผิดชอบ
ครับ
ผมอ่านโปรยข่าวก่อนนะฮะ ไทยโพสต์เขาบอกว่าอย่างนี้คุณโอท่านผู้ชม
ครับ
พรเพชรออกหนังสือด่วนที่สุด นัดประชุมสนชยี่สิบเอ็ดมกราคมแถลงปิดสำนวนถอดถอนค้อนนิคมสวด ถอดยิ่งลักษณ์นัดยี่สิบสองมกราคมฟังคำแถลงปิดคดีก่อนจะลงมติในวันเดียวกันยี่สิบสามมกราคม สมเจตหมายถึงพลเอกพลเอกสมเจตบุญถนอมนะฮะ
ครับ
สมเจตลั่นผลออกมาอย่างไรคสช.ต้องรับผิดชอบ
อืมครับ
<laughs> นะฮะเพราะแต่งตั้งสนช.มากับมือเหมือนพ่อกับลูกกันนะ
ครับ ครับ
และกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นทหารครูหยุยบอกกปปส.ให้รับสภาพหากผลออกมาไม่ถูกใจ
อืม
ด้านปูหอบลูก ขึ้นเขาใหญ่นี่มาแล้วปล่อยลิ้วล้อเขียนเอกสารตอบโกงจำนำข้าวแทนอ้างไม่โกงชาวนาไม่ตายรับแมวคิดโครงการ
ครับ อืม
นะฮะ
ครับ
ทีนี้คุณย้ายดูภาพอะไรฮะ
ดูภาพเอ๊ะไทยไทยโพสต์ก็มีหรือเปล่าล่างๆเนี่ยครับ
ฮะ
ภาพเดียวกันหรือเปล่า
ไม่มีไม่มี
ไม่มีนะอ่ะไปภาพที่มติชนนะครับด้านล่างนะครับ มติชนเนี่ยพาดหัวข่าวนี้นะแล้วก็คลุมประเด็นอยู่นะครับบอกว่าห้ารัฐมนตรีแจงผ่านคลิป โต้สามสิบห้าข้อหาปปชฟันบุญทรงยี่สิบมกราคมนะครับเพื่อไทยชูสัญญาประชาคมซัดสนชทำให้มีได้เสียทนายยันปูแถลงปิดคดีกมธชี้เป็นธรรมสุดแล้ววิษณุจี้สปชลุยโอคอปนะครับก็ยี่สิบมกราคมเนี่ยหมายถึงว่าวันที่ยี่สิบเนี่ยปปชเขาจะชี้มูลความผิดเรื่องทุจริตจำนำข้าวในอีกสำนวนหนึ่งของคุณบุญทรง
อีกเป็นเป็นคดีอาญาทีนี้ภาพ
นะครับทีนี้ภาพข้างล่างนะฮะลงมาข้างล่างนะฮะข้างล่างข่าวทัวร์ขยาดนั่นแหละน้อง
ดูภาพ
นะครับจะเป็นภาพ เดี๋ยวเดี๋ยวลงมาให้ดูนะตัดมานะครับ เป็นภาพของเนี่ยแหละฮะคุณปูยิ่งลักษณ์ กับน้องไปอ่าเนี่ยซูมมาเลยนะครับ ขวัญใจนะไทยมติชนให้แคปชั่นภาพว่าขวัญใจ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกพาเด็กชายสุประเสกอมรฉัตรหรือน้องไป ลูกชายเนี่ย ไปทัศนศึกษาที่เขาใหญ่นะครับโดยแวะซื้อของที่ห้างโลตัสสาขาปากช่อง จังหวัดนครราชสีมามีประชาชนห้อมล้อมเข้าไปทักทายและขอรูปดับถ่ายรูปจำนวนมากเมื่อวันที่สิบเจ็ดมกราคม
คือเมื่อวานนี้เองนะ
เมื่อวานนี้เองนะครับ
อ๋อแล้ววันก่อนทำไมไม่ไปสภา
<laughs> นี่แหละนี่แหละ
อืม
นะครับวันก่อนโทรตามก็โอ้โหประธานสนชบอกให้
เขาเขาขยายเวลาให้ถึง
หกหกโมงคุณนิวัฒน์ทำลงช่วยโทรตามหน่อยโทรตามก็ไม่เจอไม่เจอไม่รู้หายไปไหนนี่ก็ไปนู่นปากช่องนะครับ
หกโมงเย็นนะ อ่า
อ่า
อ่านี่
นั่นแหละที่ไทยโพสต์บอกว่าอะไรนะโถโถ
โถ คิวเที่ยวแน่นไทยโพสต์ในใจร้ายเหลือเกินนะไปว่าเขาเขา คนเราต้องมีเที่ยวมั่งสิ
แต่มันเที่ยวไปถูกที่ถูกเวลา
เอาก็เที่ยววันหยุดอ่ะไม่ถูกที่ยังไง
อ๋อครับ
คุณยังไปเที่ยวเลย
<laughs> ที่จริงในในในโซเชียลมีเดียเนี่ยเขาลงรูปนี้กันเนี่ยนะพี่สำราญนะ
ฮะ
ก็บอกไปสามคน มีคุณปูเนี่ยมีน้องไป แล้วก็อะไรก็เรียกว่าอะไรคนดูแลนะองครักษ์หนุ่ยอะไรเนี่ยใครก็ไม่รู้ด้วยนะว่ากันนะใครรู้จักองครักษ์หนุ่ยก็ว่ากันผมไม่รู้จัก
องครักษ์เหรอ อ๋อ ครับ เอาที่ อืม
ครับ
ส่วนที่จะแนะนำพิเศษนอกนิดหนึ่งนะก็คือในไทยโพสต์นะ มีแท็บลอย
อืม
นะ
นะครับ
สัมภาษณ์นี่สองสนชเลยแหละฮะ พลเอกสมเจตบุญถนอมกับครูหยุยวันลบตังคณานุรักษ์
ครับ
นะพลเอกสมเจตซึ่งบอกว่านี่แหละฮะ ผลออกมาประการใดเที่ยวนี้เนี่ยคสชต้องรับผิดชอบด้วยนะ
นั่นพลเอกสมเจต
เพราะคสชเป็นผู้ให้กำเนิดสนช
เป็นพ่อกับลูกพลเอกสมเจตยกตัวอย่างเปรียบเปรยให้ฟังอย่างนั้น
ใช่ ส่วนครูหยุยเนี่ยให้สัมภาษณ์นี่
ครับ
ค่อนข้างให้ความหวังว่า น่าจะเป็นข่าวดี
ออกมาแล้วน่าจะเป็นในเชิงที่ทำให้สบายใจ
มีความสุขอะไรประมาณนั้นนะนะ
มีความสุข แต่ว่าถ้าเสียงมันถ้าเป็นยังไงขึ้นมาเนี่ยกปปสก็ครูหยุยบอกว่าให้ทำใจด้วยเพราะว่าถ้าพลาดขึ้นมาเสียงก็ได้แค่นั้นแหละ
ครับ
ครับอ่า
ทีนี้การเมืองอีกสักนิดนะคุณหมอ
พี่สำราญไหนๆก็ไปไทยโพสต์แท็บลอยแล้วนะนิดเดียวนะครับถ้าใครไปโพสต์ทูเดย์ก็มี section บี หนึ่ง นะก็สัมภาษณ์อีกคนหนึ่งในทางการเมืองเหมือนกันนะครับก็คืออาจารย์อเนกเหล่าธรรมทัศน์นะครับก็เป็นสัมภาษณ์อีกประเด็นหนึ่งไป
เรากลัวเวลาจะไม่ทันก็คือการเมืองก็ยังมีความเคลื่อนไหวอีกมากนะ
ครับ
โดยเฉพาะช่วงหน้านะฮะจะลงรายละเอียดกันในเชิงว่าการปาฐกถาของดรวิษณุเครืองามเมื่อวานนะ
ที่นู่นเกาะช้าง
ที่พยากรณ์ว่านี่แหละกรุงเทพธุรกิจว่าการเมืองเดือดหลังมีรทน
ครับ
วิษณุเชื่อมีคนอยากลองของ เปรยปฏิรูปไม่ลุล่วง
อืม
นะเปรยปฏิรูปไม่ลุล่วงนะ
ครับเปลยเปลยเปลย ครับ
เดี๋ยวลงอันนี้จะลงรายละเอียดกันในช่วงหน้านะฮะ
ครับ
การเมืองเดือดนะฮะจริงๆเมื่อวานก็มีกิจกรรมทางการเมืองที่ดีอีกเยอะแต่ข่าวที่มาร้อนแรงเราปิดกันในช่วงนี้
ครับ
สักนาทีครึ่งคุณโอ
ครับ
เรื่องของพระเรื่องของสงฆ์
ครับพาดหัวตัวใหญ่
นะชั่วช่างชีดีช่าง
ดีช่างสงฆ์
แปลว่า
แปลว่าจะผิดจะถูกก็เรื่องของพระโยมเนี่ยไปยุ่งเลยอันนี้บางทีไม่ได้แล้ว
งั้นโยมโยมโอจัดหน่อยทั้งนั้น
อ่ายังไม่ได้แล้วไปที่ข่าวสดได้ข่าวสดจัดดีกว่าข่าวสดก็ชอบเรื่องพระนะวันนี้ก็พาดหัวเรื่องนี้เลยพศชี้ พระเกษมปราชิก แม้อ้างตุ๋ยไม่รู้ตัวตุ๋ยตุ๋ยไหนนะครับกับลูกศิษย์หนุ่มเลยไม่ผิดอาบัติ ญาติโยมคือไล่วอนพระผู้ใหญ่สอบอธิกรณ์นะครับ ลงมาข้างล่างดูภาพเจ้าตัวหน่อยนะครับ มีภาพนะฮะพระเกษมนะครับ บอกว่าแคปชั่นภาพของข่าวสดว่าเสพเมถุนพระเกษมอาจินสีโลวัดป่าสามแยกอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ ประกาศยอมรับต่อหน้าญาติโยมว่าเสพเมถุนกับลูกศิษย์หนุ่มจริง แต่อ้างทำไปโดยไม่รู้ตัวจึงไม่ต้องอาบัติปาราชิกล่าสุดเนี่ยคณะสงฆ์สั่งสอบแล้ว
โอ้โห สั่งสอบแล้ว
คือเรื่องนี้มันมันเป็นเรื่องโจทย์กันนะครับแล้วก็มีการไปตามจนเจอเบาะแสทีนี้ทางเมื่อวันศุกร์เนี่ยวัดป่าสามแยกเขาก็เชิญญาติโยมเชิญลูกศิษย์เชิญพระในวัดมาเสร็จแล้วก็นั่งกันสอบสวนกันนะครับมีการถ่ายทอดออกอินเทอร์เน็ตของวัดเสร็จแล้วอยู่ๆเนี่ยพระเกษมกับลูกศิษย์หนุ่นเนี่ยก็ยอมรับว่าต่อยกันจริง
อืม
มาต่อยกันที่กรุงเทพ
แต่ว่าเนื่องจาก ไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวอยู่ๆก็รู้ตัวทีขึ้นคล่อมแล้ว
อย่างนั้นเลยเหรอ
ครับ <laughs> บอกว่าอย่างนั้นลูกศิษย์ก็ทีนี้ก็หลายคนก็รับไม่ได้แต่บางคนก็ยังรับได้นะก็แปลกดีนะครับ
บางคนรับได้อีก
บางคนรับได้อีกบอกว่าแหมก็ท่านทำไปโดยไม่รู้ตัวนี่นะครับพระเกษมเนี่ยถ้าจำได้นะคือใครคือคนที่ลุกขึ้นมาอาละวาดใส่
โอ้โห แต่ว่าใน
พระผู้ใหญ่ ทำคลิปยกเท้ายกอะไรเมื่อก่อนนะแล้วก็มีการฟ้องกันถึงโรงถึงศาลนะแต่ว่าทางศาลเนี่ยก็ยกฟ้องนะครับศาลอำเภอศาลจังหวัดหล่มสักมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็ยกฟ้อง
อ๋อ แล้วก็แต่ว่านั่นแหละฮะ
ท้าทายกัน
ท้าหลวงปู่พุทธอิสระดวลไมค์กัน
ครับ ดวลไมค์กันในที่ที่ไม่ใช่ที่วัดนะครับดวลไมค์กันเลยเพราะว่าโมโหที่ทางหลวงปู่เนี่ยท่านท่านบอกว่าพระเกษมเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าธรรมวินัยไม่รู้
อ่าเดี๋ยวเราจะไปช่วงหน้าเหมือนกันนะฮะช่วงช่วงสุดท้ายก็ได้นะฮะแต่นิดเดียวจอดป้ายกันที่ไทยโพสต์ในเรื่องเรื่องพระนี่แหละนะฮะ
ไม่มีความรู้จริง นะครับ ครับ
พระเกษมรับตุ๋ยศิษย์ ตุ๋ยผมนี่ไม่เข้าใจจริงๆคืออะไรฮะสำนักพุทธยันปาราชิก
ครับ
ผอ.สำนักพุทธเพชรบูรณ์ยันพระเกษมขาดจากความเป็นพระแล้วเพราะหลักฐานชัดเจนขณะเจ้าตัวท้าไปทั่วหลังยอมรับตุ๋ยลูกศิษย์จริงแต่ไม่รู้ตัว
เออขำ
ว้า
ขำแห้งๆนะครับอ่ะพี่สำราญจะเคารพธงชาติกันหรือยังครับ
ครับ อ่ะพักกันนะครับ